ข้อหนึ่ง จงหาความต้านทานเชิงความร้อน วงเล็บ conductive resistance ของผนังอิฐที่มี ที่มีความหนา สิบห้า เซนติเมตร กว้าง สอง เมตร และสูง สาม เมตร กำหนดให้ค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อน วงเล็บ thermal conductivity ของอิฐมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง วัตต์ ต่อเมตรเคลวินนะครับ conductive resistance R เท่ากับ ความยาว ส่วนด้วย K คูณด้วยพื้นที่นะครับ L เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร A เท่ากับ สองคูณสามนะครับ หก ตารางเมตร K เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง วัตต์ เมตรเคลวิน นะครับ ก็แทนค่านะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ คูณด้วย หารด้วย K นะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง วัตต์ เมตรเคลวินนะครับ คูณด้วยพื้นที่ หก ตารางเมตรนะ นี้หน่วยก็ตัดกันนะครับ ตรงนี้ตัดกัน คำตอบก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม สี่เจ็ด เคลวินต่อวัตต์นะครับ